คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้มีสปอยสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะ อ่านมังงะ หรือนิยายมาก่อนเลยสักอย่าง เพื่อไม่ให้โดนสปอย ขอให้เพื่อนๆนะครับข้ามเนื้อหาตรงนี้ไปก่อน ส่วนใครคนไหนนะครับที่รับฟังสปอยได้ไม่เป็นไร ก็สามารถที่จะมารับฟังกันต่อได้เลยครับ ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับเป็นแค่ทฤษฎีขำๆเท่านั้น แล้วก็ขอขอบคุณคุณเมธีด้วยนะครับที่ให้คำแนะนำกับข้อมูลในคลิปนี้ด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็มาฟังกันได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนแฟนแม่แฟน GartoonNew ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทฤษฎีขำๆครับที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับเกี่ยวกับหน้ากาก การเดินทางข้ามเวลาของหน้ากากอย่างยาวนาน จนนัวปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นแห่งสีดำเนี่ยถึงกับร้องมาแล้ว ต้องเน้นย้ำมันก่อนนะครับว่าหน้ากากหรือทฤษฎีหน้ากากที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาขำๆนะครับ และหลายคนนะครับก็คงงงกับการเดินทางข้ามเวลาของคุรุเอะหรือจะรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งครับก็คือผู้กล้าคุโรโนอานั่นเองคำถามนะครับที่ทุกคนสงสัยเหมือนกับผมแน่ๆเลยครับคืออยากรู้ครับจุดเริ่มต้นของหน้ากากต้านมารครับว่ามันมีจุดเริ่มต้นยังไงต้องเน้นย้ำกันก่อนนะครับว่า จุดเริ่มต้นของหน้ากากนั้นมันยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นของใครและใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแต่ที่เรารู้แน่ๆเลยครับคือหน้ากากเนี่ยนะครับเดินทางข้ามกาลเวลามาอย่างยาวนานจนในที่สุดนะครับก็มีตอนเสริมใน OVA ครับของอนิเมะนะครับแสดงให้เห็นถึงพลังของหน้ากากนี้ครับในตอนที่ชิซุเอะนะครับได้เจอกับนัวจุดเริ่มต้นปีศาจแห่งสีดำซึ่งเป็นเนื้อหาที่ไม่มีในนิยายนะครับเป็นเนื้อหาที่ถูกเขียนขึ้นมาภายหลังนั่นเอง เนื้อหาตรงนี้ครับถูกสร้างเอามาเป็นตอนพิเศษครับนั่นนะครับเป็นการบอกให้รู้นะครับว่าทำไมนัวเนี่ยถึงติดตามชิซุเอะมาแล้วไปประทับใจริมุรุได้ยังไงจนเป็นติ่งของริมุรุนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็เป็นเนื้อหาซึ่งทำให้เรารู้นะครับว่าหน้ากากเนี่ยมันมีพลังที่มากเลยครับในการเดินทางข้ามกาลเวลา แน่นอนแหละครับพอเป็นอย่างนี้เราก็อยากจะรู้จุดเริ่มต้นของมันครับ ทฤษฎีแรกครับริมุรุนั่นแหละที่เป็นคนสร้างหน้ากากนั้นขึ้นมาจากอนิเมะตอนที่ 24 นะครับซึ่งเป็นตอนพิเศษเนี่ยทำให้เรารู้นะครับว่าพลังของหน้ากากเนี่ยมันอัดแน่นไปด้วยกาลเวลาที่มากมายคำถามที่ตามมาครับใครเป็นเจ้าของหน้ากากนี้คนแรก และคำถามที่ตามมาอีกครับใครล่ะที่เป็นคนสร้างหน้ากากนี้ขึ้นมา สิ่งที่รู้แน่ๆเลยนะครับนั่นคือนิยายตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่ม 18 นะครับไม่มีการเปิดเผยเลยครับว่าที่มาของหน้ากากเนี่ย ว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างหน้ากากนี้ว่าใครเป็นคนครอบครองหน้ากากนี้คนแรกไม่มีบอกเลยครับ แต่ที่เรารู้นะครับคือหน้ากากนี้นะครับถูกส่งมอบโดยคุโรโนอาส่งต่อให้ชิซุเอะชิซุเอะส่งต่อให้ริมุรุริมุรุส่งต่อให้โคเอะโคเอะย้อนเวลาและส่งต่อให้ชิซุเอะอีกในฐานะผู้กล้าคุโรโนอาและโคเอะนะครับก็ย้อนเวลาอยู่อย่างเงี้ยครับหลายรอบนะครับเพื่อเปลี่ยนโชคชะตาของริมุรุจนลูปเวลาล่าสุดครับริมุรุนั้นที่ได้ตายไปและคืนชีพกลับมาพบว่าเทมเพลตนั้นล่มสลายริมุรุนะครับจึงออกตามหาผู้รอดชีวิตครับแต่ก็ไม่เจอใคร เจอแต่คุโรนาอีกหนึ่งตัวตนของคุโรเอะที่กำลังอาละวาดอยู่ริมุรุนะครับจึงเข้าไปช่วยไว้ได้สำเร็จจนในที่สุดนะครับริมุรุเนี่ยก็ส่งตัวคุโรนาเนี่ยมายังอดีตพร้อมกับความทรงจำในอนาคตที่เปลี่ยนไปในตอนที่โคเอะนะครับงองแงเพื่อถ่วงเวลาริมุรุหลังจากที่ได้ความทรงจำมาเนี่ยริมุรุเนี่ยก็ส่งหน้ากากเนี่ยให้โคเอะโคเอะจึงหยุดงองแงจนเกิดเหตุการณ์ที่ริมุรุเนี่ยโดนฮินาตะตบเกือบตายพอกลับไปที่ทำเพชรชิออนก็ดันตายทำให้ริมุรุรับโกรธจัดจนควบคุมออร่าไม่อยู่ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดสังเกตอีกจุดครับริมุรุเนี่ยสามารถสร้างหน้ากากนี้ขึ้นมาได้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่ดีกว่าเดิม และเอามาควบคุมออร่าของตัวเองแต่ว่าหน้ากากนะครับก็ยังแตกอยู่นี่เป็นเนื้อหาของนิยายเล่ม5นะครับจุดสังเกตนะครับก็ยังมีอีกในนิยายเล่ม11ในนิยายเล่ม11นะครับเป็นตอนที่คุโรนาเนี่ยอาละวาดจากการคายผนึกของยูคิทำให้ผู้การเนี่ยอาละวาดอย่างหนัก ริมุรุนะครับสามารถสร้างหน้ากากที่มีคุณสมบัติเดียวกับต้นแบบที่ชิซุเอะเนี่ยให้มา แล้วก็สร้างมันขึ้นมาเพื่อหยุดคุโรนาที่กำลังอาละวาดได้สำเร็จ หน้ากากนะครับถูกสร้างขึ้นมาง่ายๆหลายต่อหลายครั้งและแน่นอนแหละครับว่าความสามารถของตัวริมุรุเนี่ยคือการกินสิ่งไหนเข้าไปก็สามารถก๊อปปี้สิ่งนั้นออกมาได้อย่างง่ายๆ แต่ลองคิดดูกลับกันสิครับคนที่สามารถก๊อปปี้ของทุกอย่างเนี่ยออกมาได้ง่ายๆหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนั่นก็หมายความว่าริมุรุเนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้ถ้าริมุรุต้องการสร้างจริงๆและถ้าเกิดสมมติว่าริมุรุเนี่ยไม่ได้กินหน้ากากนั้นเข้าไปและอยากสร้างมันขึ้นมาล่ะครับ นั่นก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะริมุรุเนี่ยสามารถสร้างมันได้ และนี่ก็คือความเป็นไปได้ครับที่ริมุรุเนี่ยเป็นคนสร้างหน้ากากนี้ขึ้นมาให้กับโคเอะหรือเปล่านะในลูปเวลาอื่นๆซึ่งเป็นลูปเวลาที่โลกเนี่ยมันพังทลายลงไปแล้ว และด้วยความสามารถในการเดินทางข้ามกาลเวลาของโคเอะนะครับจนทำให้เกิดการส่งมอบหน้ากากกันเป็นว่าเล่นจนในที่สุดครับหน้ากากเนี่ยมันก็วนลูปมาหาริมุรุจนที่สุดแล้วนี่ครับก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ได้อ่านเนาะและอีกหนึ่งอย่างครับที่ทำให้คนอ่านอย่างผมนะครับคิดอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือโคเอะนะครับก็ได้บอกเองนะครับว่าหน้ากากเนี่ยตัวเองเนี่ยได้รับมาจากริมุรุ และตัวเธอเนี่ยก็เป็นคนมอบให้กับชิซุเอะเอง การพูดของโคเอะในเล่ม11นะครับมันก็จะเป็นการบอกให้เรารู้แล้วว่า คนที่สร้างหน้ากากขึ้นมาก็คือริมุรุนะและตัวเองเนี่ยเป็นคนส่งมอบให้กับชิซุเอะ แต่ทีนี้ครับมันก็ยังมีความขัดแย้งนะครับเพราะว่าในไทม์ไลน์ล่าสุดเนี่ยสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับก็คือริมุรุเนี่ยไม่ตายใช่ไหมล่ะแถมยังได้เป็นจอมมารอีก คนที่ให้หน้ากากกับชิซุเอะเนี่ยมันไม่ใช่โคเอะนะแต่มันเป็นฮินาตะในร่างของคุโรนาต่างหาก เนื้อหาในตรงนี้ครับมันทำให้เราขัดแย้งกัน พอฟังมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็คงจะงงครับว่ามันขัดแย้งยังไงเหรอพี่ก็น่าจะลงตัวที่สุดแล้วนี่ใช่ครับถ้าเราพูดกันอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่เขียนกราฟหรือไม่เขียนอะไรออกมาเงี้ยแน่นอนครับว่า มันอาจจะลงตัวลงล็อกแล้วว่าริมุรุนี่แหละเป็นคนสร้างหน้ากากขึ้นมาและเป็นคนให้กับโคเอ แต่นะครับแต่พอเรามาเขียนกราฟกันดูนะครับในการแบ่งเส้นเวลานะครับโดยมีกฎง่ายๆนะนั่นก็คือ ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะเราจะไม่สามารถมีตัวตนพร้อมกัน2คนได้ ถ้าเกิดมีตัวตน2คนตัวตนหนึ่งจะต้องโดนดีดออกไปใช่ไหมนี่คือกฎข้อแรกในการเดินทางข้ามกาลเวลา กฎข้อที่2ครับเมื่อในอดีตมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตก็จะเปลี่ยนไปด้วยพอเราได้กฎการย้อนเวลาเหล่านี้แล้วครับลองมาเขียนกราฟกันดูดีกว่าแล้วก็เอาข้อมูลของคุโรเอะในเล่ม11เนี่ยที่นางเป็นคนพูดเนี่ยเอามาประกอบกันแล้วกันว่าในอนาคตนางเจออะไรบ้างจะได้เป็นแบบนี้ครับถ้าให้เปรียบนะครับนี่คือเส้นเวลาของโลกครับโลกเนี่ยจะเดินเวลาเป็นเส้นตรงนะให้เราคิดว่ามันเป็นเส้นตรงเสมอนะครับนี่คือแกนหลักเวลาโลกที่มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วที่เนี้ยครับโคเอะเขาบอกว่าโคเอะเคยถูกอัญเชิญมาแล้วครั้งแรกมาพร้อมกับเลออน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายเป็นจอมมารเลออนไปแล้วในเหตุการณ์ที่ถูกอัญเชิญมาครับทั้งสองคนเป็นพี่น้องเหมือนจะเป็นคนรู้จักกันนั่นแหละผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับทั้งสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์คล้ายๆเหมือนพี่กับน้อง ทั้งสองคนนะครับเหมือนกับว่าเป็นผู้กล้าอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้โคเอะเนี่ยจะต้องหายไป ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุการณ์อะไรหรือการเสียสละของโคเอะหรืออย่างไร จนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ว่าโคเอะหายไปจนทำให้เลออนเนี่ยตัดสินใจขึ้นมาเป็นจอมมารและทำการอัญเชิญโคเอะใหม่อีกรอบนึง และก็เผยแพร่วิธีการอัญเชิญไปทั่วเลยครับเพื่ออัญเชิญโคเอะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในโลกใบนี้ มันก็คือเหตุการณ์ที่จอมมารเลออนเนี่ยขึ้นไปจอมมารเรียบร้อยแล้วจากนั้นเลออนก็อัญเชิญชิซุเอะมาครับ ในตอนที่อัญเชิญชิซุเอะออกมาเนี่ยก็ให้ชื่อชิซุเอะนั่นแหละให้ชื่อว่าชิสุใช่ไหมก็เอาภูตมาสถิตตามปกติตามเนื้อเรื่องเลยแต่ทีเนี้ยครับใครล่ะที่จะเป็นคนไปช่วยชิซุเอะ ใช่ไหมเพราะว่าในช่วงเวลาเนี่ยมันยังไม่มีการผนึกของเวโดโดล่าเลยแล้วก็ยังไม่มีการที่ผู้กล้ามาถือกำเนิดอะไรขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะเลออนต้องการแค่อัญเชิญโคเอะออกมาให้เจอแต่ดันมาเจอชิซุเอะ ตรงนี้แหละมันขัดแย้ง และตอนเนี้ยคือชิซุเอะเนี่ยต้องยังไงต่อแล้วใครล่ะที่เป็นคนไปช่วยชิซุเอะออกมาจากปราการของจอมมารเลออนอ่ะพักตรงนี้ก่อนมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ต่อขึ้นมาอีกจนในที่สุดครับก็มีเหตุการณ์ที่โคเอะเนี่ยถูกอัญเชิญมาจริงๆ เป็นครั้งที่2แล้วที่ถูกอัญเชิญมาถ้าเกิดว่าตัวตนแรกที่อยู่กับเลออนเนี่ยหายไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถูกอัญเชิญมาครั้งที่2ตอนเนี้ยคนที่เข้ามาดูแลนั่นก็คือชิซุเอะนั่นเองที่ถูกอัญเชิญมาเห็นรอยต่อระหว่างเส้นเขียวแก่กับสีชมพูเนาะตรงเนี้ยมันจะเป็นการเจอกันระหว่าง2คนนี้ละชิซุเอะเนี่ยกำลังดูแลเด็กคนนี้อยู่ก็คือโคเอะจากนั้นครับก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือริมุรุเนี่ยจุติลงมายังโลกคำถามที่ตามมาครับเรื่องในอดีตก็คือเวโดโรล่า ชิซุเอะ อะไรพวกเนี้ยคือชิซุเอะยังไม่ได้หน้ากากถ้าเรามองว่าโคเอะจะได้รับหน้ากากก็ต่อเมื่อริมุรุเป็นคนสร้างใช่ไหมแต่ทีเนี้ยริมุรุยังไม่เกิดมาไงเพราะฉะนั้นหน้ากากยังไม่ถือกำเนิดในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชิซุเอะเนี่ยไปเจอกับโคเอะไปช่วยโคเอะโดยที่ไม่มีหน้ากากริมุรุไม่ได้ขึ้นไปจอมมารเพราะว่าไม่ได้มีหน้ากากนี่ไม่ได้มีการย้อนเวลาช่วยและทีเนี้ยครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เทมเพสเนี่ยล่มสลายเวดูล่าออกอาละวาด อะไรอย่างนี้สู้กับจักรวรรดิริมุรุตาย แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ริมุรุเนี่ยแพ้สงครามกับฮินาตะด้วยก็จะมี loop ทำเวลาที่โคเอะเนี่ยเล่าให้กับริมุรุฟังในตอนปัจจุบัน ก่อนที่ริมุรุเนี่ยจะไปสงครามกับจักรวรรดิเนี่ยและก่อนที่ทำเพชรจะล่มสลายเนี่ยริมุรุเนี่ยได้ส่งหน้ากากของตัวเองเนี่ยให้กับ โคเอะในตอนที่โตขึ้นมาแล้ว และในตอนนั้นนะคือโคเอะชอบริมุรุอยู่ใน loop เวลาตรงเนี้ย ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นอ่ะ แล้วก่อนที่จะมีเวโดโรล่าอาละวาดก่อนอะไรพวกเนี้ยคือมันมีเหตุการณ์ที่ฮินาตะแล้วก็โคเอะเนี่ยตายในช่วงเวลาที่เวโดโรล่าเนี่ยอาละวาดพอดี คำถามคือไอ้เวโดโรล่าเนี่ยมันมาจากไหน มันจะมาจากตอนนี้นั่นแหละ นี่ครับเพราะมันเกิดการย้อนเวลาฮินาตะและก็โคเอะเนี่ยก็ย้อนเวลาไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบในประวัติศาสตร์เลยครับที่มีการเล่าว่า เวลโดล่าโดนผนึกโดยผู้กล้าที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นอ่ะก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่โคเอะเนี่ยแล้วก็ฮินาตะเนี่ยได้ไปเป็นเพื่อนสนิทกับลูมินัสโดยการที่ทั้งสองคนเนี่ยก็คือโคเอะและฮินาตะเนี่ยไปเตือนกบลูมินัสว่าเฮ้ยมันจะมีมังกรเวโดล่ามันบุกโจมตีวังกุหลาบนี่นะอะไรอย่างนี้ จากนั้นไอ้จอมาลูมินัสก็ยังไม่เชื่อใจหรอกแต่พอมันมาโจมตีจริงๆไอ้มังกรอ่ะทีเนี้ยทำให้ลูมินัสเนี่ยเชื่อใจจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้นก็คือเรียกว่าเป็นซี้กันเลยอ่ะ จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็คือฮินาตะแล้วก็โคเอะเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเล่าไปได้ไม่หมดหรอกเล่าบางส่วนที่แบบว่าอย่าให้เหมือนเดิม ให้กับลูมินัสฟัง นั่นแหละมันจึงเป็นเกิดการเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในอดีต เท่ากับว่าคนที่รู้อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะก็คือลูมินัสอีกหนึ่งคน แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เวลูโดล่าเนี่ยโดนผนึกในช่วง 300 ปี พอเรามองอย่างเงี้ยปุ๊บ เอ้าเท่ากับว่าโคเอะที่อยู่ในร่างของคุโรโนอากับฮินาตะ ซึ่งย้อนเวลากันไปใช่ป่ะ เท่ากับว่าพอผนึกเวลูล่าเสร็จเนี่ย เลออนกับโคเอะเนี่ยจะถูกอัญเชิญมาช่วงเวลานี้พอดีปุ๊บ เท่ากับว่าโคเอะในร่างของ คุโรโนอาเนี่ยก็จะหายไป เท่ากับว่าตอนเนี้ยในร่างของคุโรโนอาเนี่ยเหลือแค่ ฮินาตะที่ควบคุมร่างของคุโรโนอาอยู่พอเป็นอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจกันง่ายขึ้นละว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นน่ะเส้นน่ะมันก็จะตัดแบ่งไปถึงเห็นสีเหมือนสีชิซุเอะไหมทีนี้มันตัดกับเส้นสีเขียวเข้มสีเขียวแก่ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นหลุมเวลาที่ส่งต่อว่า ชิซุเอะถูกช่วยโดยฮินาตะนะที่อยู่ในร่างของคุโรโนอาปุ๊บ ทีเนี้ยฮินาตะเนี่ยก็ทำการส่งหน้ากากให้กับชิซุเอะ แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นหลุมเวลาที่ว่าชิซุเอะเนี่ยส่งหน้ากากต่อให้กับริมุรุในตรงเส้นสีฟ้าใช่ไหมแต่ก่อนที่จะส่งหน้ากากให้เนี่ยชิซุเอะเนี่ยก็ทำการดูแลโคเอะอยู่ในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกัน จนเกิดเหตุการณ์ที่ชิซุเอะเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหมล่ะชิซุเอะเนี่ยจึงออกเดินทางตามหาเลออน จากนั้นชิซุเอะเนี่ยก็ไปตายตอนที่ไปเจอกับริมุรุ แล้วมันก็เหมือนในอย่างอนิเมะเลยก็คือก่อนที่ชิซุเอะเนี่ยจะตายเนี่ยชิซุเอะเนี่ยก็ส่งหน้ากากต่อให้กับริมุรุเพื่อหวังว่าริมุรุเนี่ยจะรับช่วงต่อเจตนารมณ์ของเธอ จากนั้นเรามาดูข้างบนตรงเส้นสีชมพูตัดกับสีฟ้าอ่อนนะสีฟ้า ทีเนี้ยมันจะเป็นเหตุการณ์ตอนที่ ก็เจอกับโคเอะไปดูแลลูกศิษย์ของชิซุเอะแต่ว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันตอนเนี้ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนไปไงเพราะว่ามันก็เป็นการอธิบายแล้วใช่ไหมว่าในช่วง300ปีนั้นเกิดอะไรขึ้นหน้ากากมายังไงเพราะว่าอย่าลืมกฎข้อที่2ว่าถ้าเกิดในอดีตมันเปลี่ยนไปอนาคตก็จะเปลี่ยนไปด้วยเท่ากับว่ามันก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้หมดแล้วว่าทำไมหน้ากากมันมายังไงในอยู่เวลาแรกนั่นก็เพราะว่าโคเอะน่ะมันย้อนเวลาไปเพราะเอาหน้ากากไปด้วย ในลูปเวลาก่อนที่โคเอะจะย้อนเวลากลับไปอ่ะโคเอะได้รับหน้ากากจากริมูรุก่อนที่ริมูรุเนี่ยจะไปออกศึกกับจักรวรรดิแต่ว่าอนาคตเนี่ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะมันก็แค่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเวลูร่าโดนผนึกได้ไงไปเจอกับริมูรุได้ยังไงแล้วก็หน้ากากมันมายังไงแค่นั้นเอง ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าร่างของคุโรโนอาที่ถูกผนึกโดยจอมาลูมินัสอ่ะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันในเมื่อ 2,000 ปีก่อนอ่ะก็เกิดการอาละวาดใช่ปะล่ะในช่วงเวลาเดียวกันในตอนเนี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ริมูรุเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาพอดีเลยและในเหตุการณ์ครั้งเนี้ยริมูรุเนี่ยหลังจากที่สูญเสียแทมเพสสูญเสียพรรคพวกสูญเสียคนที่ตัวเองรักไปเนี่ย ริมูรุเนี่ยก็เรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลยแล้วขึ้นไปจอมมารในช่วงเวลานั้นต่อมา และในช่วงเวลาเนี้ยริมูรุเนี่ยก็ออกตามหาผู้รอดชีวิตแบบเอาเป็นเอาตายแหละจนได้มาเจอกับคุโรโนอาซึ่งหน้าตามันคล้ายกับคุโรเอะไงริมูรุจึงเข้าไปช่วย ช่วยไปช่วยมาเสร็จปุ๊บจนได้รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่คุโรเอะนะแต่เป็นคุโรโนอา จากนั้นริมูรุเนี่ยก็ทำการส่งคุโรโนอาเนี่ยกลับไปยังอดีต เพื่อไปเปลี่ยนอนาคตจากนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ที่คุโรโนอาเนี่ยไปปรากฏตัวต่อหน้าริมูรุในตอนที่อัญเชิญภูตในเขาวงกตของรามิลิสพอเกิดช่วงเวลานี้เสร็จปุ๊บอนาคตที่จะรู้ต่อมามันก็เปลี่ยนไปอีก เพราะว่าโคเอะมันได้ความทรงจำมาแล้วไง ในรอบเนี้ยริมูรุเนี่ยไม่ได้กลับไปแบบทันเวลาเชื่อชิออนทันอ่ะก็คือเป็นการว่าต้องโดนฮินาตะตบก่อนทีนึงอ่ะและเกือบตาย ถ้าเกิดว่าในตอนนี้ก็อธิบายได้แล้วว่า อนาคตอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนี้นะเพราะว่าการย้อนเวลาของโคโรโนอานั่นเองจากนั้นอนาคตมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนั่นคือลูปเวลาที่ริมูรุตายในช่วงเวลานั้นที่ยังไม่ขึ้นเป็นจอมมารมันก็หายไปใช่ป่ะกลายเป็นว่าริมูรุเนี่ยได้เป็นจอมมารเฉย จากการโดนตบและชิออนตายและจึงเลือกเส้นทางการเป็นจอมมารจากนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์ตอนที่ริมูรุเนี่ยไปเจอกับลูมินัสในช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่ฮินาตะนั้นตายและอยู่ดี skill ของโคเอะเนี่ยก็ทำงานอัตโนมัติเรียกได้ว่าทำงานเพื่อช่วยเหลือชีวิตของฮินาตะ จึงเอาวิญญาณของฮินาตะหนีไปด้วยและย้อนเวลาไปอีกเมื่อ 2,000 ปี แล้วฮินาตะใน loop เนี่ยก็ทำแบบเดิมเลยฮินาตะโคเอะทำแบบเดิมปุ๊บให้ไม่ให้อนาคตมันเปลี่ยนอ่ะ คือทำแบบเนี้ยและทีเนี้ยก็เท่ากับว่า ร่างกายของโคเอะที่เป็นเด็กในตอนเนี้ยก็หายไปเพราะว่ามันไม่สามารถมี2คนในช่วงเวลาเดียวกันใช่ป่ะพอร่างเด็กในช่วงเวลาเนี้ยหายไปเนี่ยตัวตนที่จะมาแทนก็คือคุโรโนอาที่ถูกผนึกในตู้ศิลาของจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์ ที่ถูกผนึกตั้งแต่ในอดีตตอนนั้นใช่ไหมล่ะทีเนี้ยพอร่างเด็กหายไปร่างของคุโรโนอาก็ลืมตาตื่นขึ้นดวงวิญญาณของฮินาตะแล้วก็โคเอะเนี่ยอยู่ในตัวของคุโรโนอาที่กำลังอาละวาดอยู่นะตอนนี้ เหตุการณ์ปัจจุบันตอนที่ฮินาตะกำลังจะตายเนี่ยเพราะว่าโดนแกนเวลเนี่ยโจมตีใช่ปะล่ะทำให้โคเอะเนี่ยต้องเอาดวงวิญญาณหนีไปด้วยเป็นเวลากว่า 2,000 ปี และในช่วงเวลาเนี่ยก็คือตู้ศิลาที่ผนึกผู้กล้าอยู่เนี่ยมันก็เดินทางข้ามเวลามา 2,000 ปีใช่ปะล่ะตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ทีนี้ดวงวิญญาณของฮินาตะเนี่ยก็อยู่ในตัวของคุโรโนอาพร้อมกับโคเอะทีนี้การจะทำให้มันตื่นขึ้นมาโดยต้องมีทั้งสองคนช่วยก็คือลูมินัสวาเลนไทน์แล้วก็จอมาริมูรุเนี่ยเป็นคนดึงวิญญาณของฮินาตะเนี่ยกลับมาใส่ร่างที่กำลังจะตายใช่ปะล่ะแต่ว่าทีนี้ร่างที่กำลังจะตายมันถูกฟื้นขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่มีดวงวิญญาณเฉย ทีนี้ก็เลยเอาดวงวิญญาณของฮินาตะมาใส่ในร่างของฮินาตะทำให้ฮินาตะฟื้นกลับขึ้นมาแต่ทีนี้นางก็จะถูก nerf ให้อ่อนลงแค่นั้นเอง ส่วนทีเนี้ยกลายเป็นว่าไข่ของผู้กล้าที่อยู่ในตัวของฮินาตะเนี่ยดันไปรวมกับไข่ของโคเอะ ทีนี้ทำให้โคเอะเป็นผู้กล้าที่แท้จริงโดยที่มีไข่2ใบอยู่ในร่างกายทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยและตรงนี้มันก็จบลงตรงที่ว่าฮินาตะไม่ตายเท่ากับว่าตรงนี้ไม่มีใครตายเลย แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือคุโรโนอาเนี่ยลืมตาตื่นมาเป็นผู้กล้าที่แท้จริงได้สำเร็จด้วย ผมอาจจะอธิบายงงนะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสงสัยตรงไหนก็ลองเม้นบอกกันได้ว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้อื่นอีกหรือเปล่าอันนี้คือผมยังคิดอันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมยังคิดว่ามันยังย้อนแย้งอยู่นะ ยังคิดว่ายังปักใจเชื่อไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า ก็เพื่อนๆคิดยังไงกันครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมเม้นบอกกันมาด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ